สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุดโค้งสุดท้าย เริ่มต้นเดือนใหม่ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมา แบ่งปันแนวทางเนาะก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะสำหรับงวดที่แล้วนี่ที่สาวโอนให้ไปชุดโค้งสุดท้ายก็เข้า 67 นะคะ ก็เข้าเนาะสามารถไปย้อนรับชมดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ มาดูตัวเด่นนะคะ เด่นในโค้งสุดท้าย สำหรับตัวเด่นในโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ เด่นที่ 5นะคะ เด่นที่5เด่นที่5แล้วก็8ฟัน5นะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายเนาะ สำหรับ ตัวเน้นนะคะ ในวันนี้ก็จะให้ไป4คู่เนาะ ตัวแรก 58 50 57แล้วก็78นะคะ สำหรับชุด2ตัวบนล่างนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ มี4คู่นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับ3ตัวนะคะ เม็ดเดียว เม็ดเดียว3ตัวนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชม เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับชุดโค้งสุดท้ายในวันนี้เนาะ ก่อนออกไปนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ